ทำนายอนาคตถ้าหย่อนยานคนไทยจะติดโควิด 80,000 รายต่อวันทั้งที่พ้นการระบาดใหญ่ไปแล้วงงไหมครับงงไหม หลังพ้นการระบาดใหญ่แต่ถ้าหย่อนยานคนไทยจะป่วยโควิด 80,000 รายต่อวัน ตามหัวข้อนะครับท่านข้าวต้มของเราก็ได้ให้ฉากทัศน์เอาไว้ ตกลงว่าหลังพ้นการระบาดใหญ่ไปแล้วไม่ใช่หรือ เราพ้นการระบาดใหญ่แล้วนะใช่ไหม1 กรกฎาคมใช่ไหมที่เขาเคยจะให้เป็นโรคประจำถิ่นแต่ว่า วันที่ว่าจะประชุม8 กรกฎาคมที่ว่าจะให้เป็นโรคประจำถิ่นหรือเปล่ารวมทั้งเพิ่มวัน ฟรีวีซ่าเป็น45วันหรืออะไรเนี่ยเงียบเลยไม่พูดเลยนี่เราก็อุตส่าห์รออยู่ว่าจะแถลงอะไรจะได้มาบอกเพื่อนๆไม่รู้ประชุมหรือเปล่าแต่ว่าคือมีสไลด์เยอะวันนั้นปกติจะมีแค่วันละ7สไลด์กลายเป็นว่าไม่เห็นมีพูดถึงเลย แล้วก็ยังไงคือ ทำนายอะไรมาเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยถูกนะ ออกมา เปิดฉากทัศน์อะไรตั้งแต่โควิดระบาดกี่รอบกี่รอบนะโดยเฉพาะโอมิครอนเนี่ยจำได้คือเขาจะไม่เคยผิดเลยเพราะว่าเขาก็จะมีหลายแบบตลอดระบาดน้อยก็หมายถึงว่าถ้าหย่อนยานถ้าพวกเราไม่เป็นเด็กดีนะท่านผู้นั้นน่ะเขาชอบเล่นบท ใจดีอยู่แล้วหมายถึงว่าชอบบทแบบว่าเป็นคุณลุงใจดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย หมายถึงว่าเขาเคย ทางเนี่ยแหละหน่วยงานเนี้ยเคยให้ฉากทัศน์ถ้า ทำตัวดีๆ ก็จะติดวันละ 1-2 หมื่นรายต่อวันหมายถึงว่าช่วงโอมิครอนระบาดตอนต้นปีนะครับถ้าทำตัวไม่ค่อยดี ก็จะประมาณสัก 3-4 หมื่นประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเด็กดื้อก็คงจะ เยอะอะเท่าไหร่จำไม่ได้ละเกือบแสนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วถูกไหมมันถูกไหม สุดท้ายก็ 20,000 กว่ารายแค่นั้น แล้ว คือเขาไม่เคยผิดเพราะเขาก็จะศาสตร์ไว้หลายแบบใช่ไหมแบบน้อยแบบกลางแบบมากเขาไม่เคยผิด <laughs> แต่ก็ไม่เคยให้ความสบายใจ เป็นประเทศที่งงๆนะครับบอกว่าเรา endemic ก็คือหรือ post pandemic คือหลังการแพร่ระบาดไปแล้วแต่ว่ายังจะมีการป่วย 80,000 รายต่อวันได้ ตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเขาต้องการให้โควิดเนี่ยเป็นผี เพราะว่าเป็นผีก็คือ จะสามารถขู่ได้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขู่ เพราะว่ามันยังไม่มีแนวโน้มอะไรทั้งสิ้น แต่ปัจจุบันก็ 2,000 กว่า แล้วก็จะเป็น 80,000 ให้ได้เลย จะได้มาขู่เด็กๆเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขากลัวกันจะเป็นจะตายอยู่แล้วไปไหนตอนไหนก็เห็นใส่หน้ากากกันประมาณ 99% ได้มีแค่นิดเดียวที่ไม่ได้ใส่ เด็กเด็กดีเยอะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่เคยเห็นใจวันดีคืนดีก็ออกมาขู่อีก เดี๋ยวทั้งที่ตอนนี้ 2,000 กว่าเดี๋ยวจะเป็น 80,000 นะทั้งที่ที่ผ่านมาสูงสุดแค่ 20,000 มันจะมากกว่าเดิมซะอีก ตอนไหนครึ้มใจหน่อยก็บอกว่าเราเปิดได้นะเราทำนู่นทำนี่ได้เพราะเราฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้ววันไหนจิตตกก็จะบอกว่าเดี๋ยวระวังอะใส่หน้ากากไม่เคร่งครัดเนี่ยเดี๋ยวก็ติดกันเยอะ เนี่ยครับเป็นห่วงมากเป็นห่วงมากเนี่ยห่วงประชาชนวันหยุดยาวอ๋อเดี๋ยวทุกลิงก์ลงไว้ใต้วิดีโอ วันหยุดยาวกำชับขนส่งสาธารณะเน้นหลักโควิด free setting เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามพื้นที่เสี่ยงงงไหมก็พูดตลอดเนี่ยโควิด free setting มันคืออะไรคนเขาเข้าใจกันไหม นี่เลยครับศบคแนะประชาชนสวมหน้ากากให้มากที่สุดพร้อมชื่นชม4จังหวัดกรุงเทพภูเก็ตนนทบุรีสมุทรปราการฉีดเข็มกระตุ้นมากกว่า60%ความจริงคือคนไทยฉีดเข็ม booster ไปล่าสุดแค่ 43% ยังอีกห่างไกลมากคนเขาไม่อยากฉีดแล้วใช่ไหมไปดูต่างประเทศเขาฉีดกันไป 70-80% แสดงว่าล้มเหลวในการเชิญชวนให้ประชาชนฉีด ก็เอาว่าถ้าไม่กดดันมากเกินไปเนี่ยเขาอาจจะอยากฉีดก็ได้มั้งนะ กรมอนามัยเป็นห่วงสวมหน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือลูกตัวสีเหลืองลูกหลานทำน้อยลงนะไปหาเรื่องเด็กอีกลูกหลานทำน้อยลงอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่มความใส่ใจดูแล สังเกตว่าเอามีโพสต์แนวนี้อยู่ทุกวันเพราะเขาโพสต์ทุกวันเลยนะครับกระหน่ำโพสต์มากเลยเหมือนแบบ คนจิตตกอ่ะ ผลสำรวจอนามัยโพลพบว่ากลุ่มอายุต่ำกว่า15ปีมีพฤติกรรมการสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างน้อยลงไปสำรวจกับใครวะสำรวจกับคุณย่าคุณยายไหมซึ่งเขาก็อคติอยู่แล้วหรือเปล่าสวมหน้ากากจากร้อยละ 95.2 เหลือ 84.1 ยังไงไปถามเด็กหรือไปถามคนแก่ ล้างมือจากร้อยละ 86.1 เหลือ 52.9 เว้นระยะห่างจาก 80.3 เหลือ 42 ฉะนั้นอันนี้ก็พูดเองฉะนั้นก็เลยในโรงเรียนเราจึงต้องบังคับให้เด็กเขาใส่หน้ากากกันต่อไป เรากลัวเขามาก ความกังวลอันนี้สุดท้ายความกังวลใจต่อโควิด -19 หมายถึงสำรวจกับประชาชนเนี่ยเหรอ สำรวจ 5,678 คน ไม่รู้ทำไมพวกนี้สำรวจไปทำไมไม่รู้นะ คือเขาอาจจะทำประจำอยู่แล้วก็ได้แต่เห็นว่า ไม่เห็นจะมีประโยชน์วงเล็บสำหรับในเรื่องของโรคโควิดนี่นะ โรคอื่นเขาเคยทำไหม แล้ว เนี่ยสำรวจตั้ง 5,000 กว่าคนเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ กังวลใจต่อสถานการณ์ 37.3% กังวลมากนะกังวลมาก 37.3% แสดงว่าคนไม่ค่อยกังวลใช่ไหมเนี่ยกังวลน้อย 41.3 ไม่กังวลเลย 21.4 เห็นไหมรวมกัน2อันเนี่ยกังวลน้อยกับไม่กังวลเนี่ย60เกือบ 63% แล้วอะแสดงว่าคนเขาไม่กังวลแล้วไงแต่ท่านผู้นั้นยังบอกว่าเป็นห่วงประชาชนแล้วก็สงสัยเป็นที่มาของความจิตตกเลยออกมาขู่มั้งอันนี้ออฟเรียกเองนะครับเขาไม่ได้พูดแบบนั้นก็คือว่าถ้าหย่อนยานก็นะ 80,000 นะ ติดเชื้อ 80,000 ในเดือนกันยาแน่ กังวลว่าจะติดเชื้อ กังวลมาก 35.8 กังวลน้อย 39.5 ไม่กังวลเลย 24.7 ก็คือสรุปว่ารวมๆแล้วคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยกังวลต่อสถานการณ์ก็แค่30กว่าต้นๆเปอร์เซ็นต์กังวลว่าจะติดเชื้อก็แค่ประมาณ 36% ก็คือคนที่กังวลมากเนี่ยเหลือน้อยลงทุกที แต่สุดท้ายขนาดสำรวจมาแล้วว่า คนที่กังวลมากเนี่ยเป็นแค่ประมาณ1ใน3เท่านั้นเนี่ยยังจะ คำขวัญนะครับสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆฉีดเข็มกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด เหมือนคำขวัญวันเด็กอ่ะ นะเป็นเด็กดีก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ต้องทำตามคุณครูต้องนู่นนั่นนี่วงเล็บน่าจะเพิ่มด้วยเด็กดีก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเองต้องทำตามที่ตัวเองต้องการวงเล็บโดยไม่เดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างนี้ ก็กลับมาที่ข่าวหลักนะครับ ทางท่านข้าวต้มของเรากลับมาเรียกเหมือนเดิมเพราะว่าก็ต้มไงต้มเพราะว่า ทางราชกิจจาก็ออกมาเองนี่เป็นคนออกมาเองไม่ใช่หรือว่าประชาชนจะเพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติมากที่สุดก็เลย คือมีพูดถึงในข่าววันก่อนด้วยนะ ก็คือจะให้ประชาชน สามารถใส่หรือถอดหน้ากากก็ตามความสมัครใจไม่ใช่หรือแต่ในทางรณรงค์ก็ให้ดูไปแล้วนะครับรณรงค์ให้ใส่หน้ากากเหลือเกิน มันเป็นความย้อนแย้งกันอย่างมาก เหมือนก็เราก็เรียกเลยว่าต้มไงต้มก็ ทางลายลักษณ์อักษรที่เป็นทางการที่สุดก็บอกมาแล้วว่าแล้วแต่ความสมัครใจแต่ว่ากับรณรงค์กันอย่างหนักเหมือนกับที่เหมือนกับไม่มีอะไรไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นน่ะไม่เคยประกาศแบบนั้น ก็ท่านข้าวต้มของเราก็ห่วงปอดอักเสบใส่เครื่องช่วยหายใจมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นยันมีเตียงรองรับเพียงพอ พบ23จังหวัดทิศทางติดเชื้อเพิ่มขึ้นภูเก็ตพุ่งมากที่สุด เตือน ไอ้ภูเก็ตนี่เขาเปิดท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอเตือนหย่อนมาตรการหลังพ้นระบาดใหญ่จะเกิดระบาดระลอกใหม่ เฉียด 80,000 รายต่อวันหนักกว่าเดิมอีกนะแสดงว่าไอ้ที่คุณฉีดไปเนี่ยไม่ได้ผล ฉีดกันไปตั้งเยอะแล้วยังจะ 80,000 ได้อีกแสดงว่าไม่ได้ผลคุณก็ยังจะตะบี้ตะบันเดินชนกำแพงเน้นให้ฉีดกันอยู่อีก ห่วงผู้สูงอายุฉีดเข็มกระตุ้นยังน้อยเหตุมองว่าฉีดพอแล้ว ถามหน่อย ทุกวันนี้ การเชิญชวนให้ฉีดยังเหมือนเดิมเลยเอาแต่พูด แล้วก็พอคนอยากจะฉีดปุ๊บฉีดที่ไหน มีที่ฉีดมี walk in ก็ได้แต่ว่ามันน้อย เราเคยบอกว่าทำไมไม่ไปตั้งให้คนที่เขามีใบอนุญาตน่ะไปตั้งบูธฉีดที่ตลาดหรือว่าเข้าถึงบ้านเลย ก็ผู้สูงอายุเขาไม่สะดวกในการออกมานี่ เผยฉีดเข็ม4ป้องกันติดเชื้อ 96% อันนี้จะไปเลยเถิดแล้วนะครับเข็ม4แล้วนะ ลองเดากันดูนะครับว่าเขาทำไมอะไรกับวัคซีนนักหนานะครับก็เดี๋ยวเราก็ถ้าเข็ม3เยอะแล้วก็จะให้4ก็ให้5ต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาอะไรจะอะไรกับวัคซีนนักหนาทั้งที่คุณก็พูดเองนี่ วันก่อนน่ะ ทำนู่นทำนี่ได้เพราะประชาชนฉีดวัคซีนเยอะแล้ว แต่ว่าวันนี้บอกว่าถ้าหย่อนยานก็จะติดเฉียด 80,000 รายต่อวัน ก็ตอนนี้สถานการณ์โควิดทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยกราฟของยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตที่ผ่านมาพุ่งสูงขึ้นเมื่อช่วงต้นปีและกำลังลดลงจะมีการระบาดระลอกเล็กๆท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับ BA.4 และ.5 ย้ำนะครับรับข้อมูลจากศบคเท่านั้น ก็ใช่ไงก็จะได้เห็นโพสต์พวกนั้นทุกวันเลย โพสต์เขาก็จะกระหน่ำโผล่มาตอนตรงหน้าเราเลยนะใครไถ Facebook ก็จะเห็นตลอด ให้ไปฉีดเข็มกระตุ้นคนไทยหย่อนยานให้ใส่หน้ากากหรืออะไรเนี้ยเนี่ยมา รับข้อมูลจากศบคเท่านั้นก็จะเห็นแต่โพสต์พวกนี้ จนวันๆชีวิตเราก็จะจมอยู่แต่โควิดนะครับครับก็ท่านแพทย์ของเราท่านแพทย์ทั้งหลายก็เอาแต่จมอยู่กับโควิดเหมือนกันก็คือท่านแพทย์ทั้งหลายเขาก็วิ่งไปฟ้องท่านรมต.อยู่แล้วซึ่งท่านรมต.ก็มาพูดวันก่อน ที่เอาพูดออกข่าวไปว่าไม่เคยบอกนะว่าให้ถอดหน้ากากได้ไม่เคยพูดเลยไม่เคยพูดอะไรชัดเจนเลยนะแต่เคยพูดว่าประชาชนจะใส่หรือถอดก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองเนี่ย ก็พูดจาแบบเนี้ยก็เลยอ้างได้ว่าไม่เคยบอกนะว่าให้ถอดมีแต่หน่วยงานอื่นเขาพูดนี่เขาก็โยนไป ให้หน่วยงานอื่นฉันไม่เคยพูดฉันบอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณฉันไม่เคยบอกให้ถอด ห่วงปอดอักเสบเพิ่มขึ้นยันมีเตียงพออันนี้ก็ขัดกันอีกเอ้ามีเตียงพอแล้วจะห่วงทำไมอ่ะ ก็ห่วงไงเพราะตอนนี้ มันคงจะว่างอยู่แล้วก็เดี๋ยวมีปอดอักเสบมากขึ้นเดี๋ยวมีงานเยอะ ก็การเสียชีวิตสะสมรายสัปดาห์น้อยลงแต่ทางผอ.หน่วยงานนี้ยังไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ยังไม่อยากให้เกิดขึ้น พร้อมอยากให้ช่วยรณรงค์โดยเฉพาะกลุ่ม608ให้เร่งฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด ก็พอดีว่าเจ้าเนี้ยไม่ได้บอกว่าใครอ่ะเขาก็จะเก่งแต่รณรงค์ เพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วเขาก็จะทำอะไรไม่ค่อยจะได้เหมือนกับแก๊งไอ้ที่เขาชอบโทรมาบ่อยๆนั่นแหละใช่ไหมทุกคนคงจะโดนกันหมดแล้วคงจะโดนกันคนละหลายรอบด้วยใช่ไหม ประเภทรับสายแล้วปุ๊บ เหมือนจากระบบอัตโนมัติขณะนี้ท่านมีของที่ นำส่งไม่ได้ขณะนี้ เราได้อายัดบัตรเครดิตของท่านเพราะว่าไปมีปัญหาอะไรขณะนี้ท่านโดนคดีอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราเผลอทำตามปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการแก๊งนี้ทันทีเนี่ยแก๊งเนี้ยโผล่มาตั้งกี่เดือนกี่เดือนแล้วไม่รู้ไม่มีปัญญาจัดการเลยนะครับแสดงว่าเจ้าเนี่ยเขาเก่งแต่กับคนที่ ในโอวาทไง ใช่ไหมแต่ว่าพอคนนอกซึ่งเราก็ถ้าเรามองว่าเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยนะ ว่าเจ้านี้เขาไม่ได้เกี่ยวกับพวกแก๊งนี้นะก็คือแสดงว่าไม่มีปัญญาที่จะทำอะไรได้เลย พอเราผ่อนคลายกิจการกิจกรรมแล้วคนที่นำเชื้อไปติดกับผู้สูงอายุก็คือลูกหลานท่าน อ๋อมันคล้ายๆกับตอนเนี้ย เราไม่ได้ล็อกดาวน์นะ เราไม่ได้ล็อกดาวน์ ฉะนั้น จะมาว่าเราทำให้เศรษฐกิจเสียหายไม่ได้นะแต่เราก็ออกกฎเยอะแยะไงห้ามเปิดเกินเท่านั้นห้ามขายสุราห้ามจะเข้า ก็เข้าร้านจะต้องโควิด free setting เราไม่ได้ล็อกดาวน์แต่พฤติกรรมของเราไม่ต่างกับล็อกดาวน์เลยอันเนี้ยพอเราผ่อนคลายกิจกรรมแล้วเนี่ยเราไม่ได้ห้ามไงไม่ได้ห้ามเดินทางไม่ได้ห้าม อะไรทั้งสิ้นเลยแต่ว่าโทษไงเดี๋ยวคนที่นำเชื้อไปติดผู้สูงอายุคือลูกหลานท่านไงโยนให้คนอื่นแทนซึ่งออกไปยังสถานที่ที่มีการจัดกิจกรรมชุมนุมเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือให้ช่วยสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยป้องกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลานี้นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรแต่ว่า คนน่ะเขาจะต้อง <laughs> ไม่เป็นไปตามที่เขาพูด เพราะว่ามันไม่มีอะไรดี คือไม่ได้พูดว่าเกี่ยวกับอะไรนะ <laughs> ต้องโปรเทคไว้ก่อนเพราะว่า ตอนที่เป็นเด็กดีอ่ะ เขาก็อาจจะ ไม่เห็นคุณค่าไงตอนเนี้ยคนเนี่ยใส่หน้ากาก 99% เนี่ยรู้แต่เขาก็ยังจะหาเรื่องได้อยู่ไงว่าคนไม่ใส่ โดยเฉพาะเด็กๆอ่ะ เราเห็นอ่ะที่เดินเดินอยู่เนี่ยใส่เกือบหมดเลย เขายังหาว่าไม่ใส่คือเราทำดีอ่ะเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าแล้วเขาก็จะยังตะบี้ตะบันพูดต่อไปว่าคนไม่ให้ความร่วมมือ เตือน 23 จังหวัดยอดพุ่งห่วงภูเก็ตมากที่สุดอ่ะวันนั้นยังชื่นชมภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวไปลงเยอะ ก็ ตอนนี้มี 54 จังหวัด ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่มีแนวโน้มลดลงอ้าวก็ดีไม่ใช่เหรอ ก็ 54 ลดลงแต่มี 23 ที่เพิ่มขึ้นเรียกว่า small wave การระบาดขนาดเล็กนี่ขนาด small นะยังจะจิตตกขนาดนี้ ก็คือก็มีพวกจังหวัดหลักๆทั้งนั้นแหละกรุงเทพชลบุรีนนทบุรีสมุทรปราการภูเก็ต เดี๋ยวนะจำไว้นะ จังหวัดพวกนี้ ทั้งชื่นชมและหาเรื่องไปพร้อมกันตามรูปนี้นะครับพร้อมชื่นชมนี่ไง กรุงเทพภูเก็ตนนทบุรีสมุทรปราการซ้ำกับเมื่อกี้ใช่ไหมฉีดเข็มกระตุ้น60%ในขณะเดียวกันก็ติตามไปด้วยกรุงเทพชลบุรีนนทบุรีสมุทรปราการภูเก็ต ปทุมธานี ยอดติดเชื้อพุ่ง โดยเฉพาะภูเก็ตเนี่ยไม่ใช่ small wave แล้วนะมียอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยและส่วนใหญ่เป็นจังหวัดที่อยู่เกี่ยวข้องกับกรุงเทพและปริมณฑลเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนี่คือสิ่งที่ต้องขอความร่วมมือนี่คุณจะเอาอะไรสักทางได้ไหมเนี่ยคุณอยากจะเปิดนะคุณก็คุยเรื่องตัวเลขนะแต่พอเริ่มพุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยคุณก็มาว่าคือเขาจะชอบพูดอะไรไม่ชัดเจนแต่ความหมายคือพวกคุณอะไปคุมกันให้ดีๆหน่อยฉันจะเปิด เอาตัวเลขเยอะๆแต่ฉันก็จะไม่อยากให้มันพุ่งเข้าใจไหม และฉันจะไม่ยอมรับผิดอะไรทั้งสิ้นก็เดาเอาว่าไอ้ที่ ปล่อยราชกิจจาที่บอกเมื่อกี้มาว่าจะใส่จะถอดหน้ากากก็ขึ้นอยู่ความสมัครใจเนี่ยเพราะสุดท้ายแล้วจะได้ไม่มีใครกล่าวหาได้ก็ให้แล้วไง แต่แค่รณรงค์ให้ใส่ทุกวันมันผิดตรงไหนก็ให้แล้วไงก็ไม่ได้บังคับไงแต่แค่กดดันทุกวันมันผิดตรงไหน ไอ้ผิดเนี่ยมันก็ผิดตรงที่ว่าตกลงคุณจะเอาอะไรกันแน่ ถ้าเกิดคุณจะเอาเศรษฐกิจ แล้วคุณทำตัวแบบนี้สุดท้ายมันจะไม่รอดสักเรื่อง แล้วก็คนที่ทำตามก็ผิดเพราะว่าเห็นโดนเขากดดันก็ยังจะพยายามทำตัวเป็นเด็กดีกันอยู่นั่นแหละ เขากดดันกันมา2ปีแล้วมันไม่ได้อะไรมีแต่แย่ลงแย่ลงกับการทำตามที่เขาพูดนะก็ไม่ได้บอกว่าให้อะไรนะหมายถึงใครอะไรยังไงที่ต้องทำตามเขาพูดแต่หมายถึงว่าก็ทำมาตลอดอย่างเงี้ย แล้วเขาเคยเห็นคุณค่าไหมวันดีคืนดีก็อาจจะชมนิดนึง ในวงเล็บสิ่งที่เขา อยากจะใช้ประโยชน์แต่พอมาเห็นยอดติดเชื้อพุ่งก็จิตตกแล้วก็กลับมาติลับหลังกันอีกแล้วอีกมุกนึงที่จะมาต่อนะครับ ทั้งที่ประชาชนก็ให้ความร่วมมือฉีด2เข็มกันไปเยอะน่าจะประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ฉีด3เข็มกัน40กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวต่อไปมุกนี้ต่อภูมิคุ้มกันต่อโรคลดลงหลังได้รับวัคซีนเกิน6เดือน นี่ไงเดี๋ยว มีใคร2ก็ต้องไป3ใคร3ก็ต้องไป4ใคร4ก็ต้องไป5ใคร5ก็ต้องไป6ใคร6ก็ต้องไป7ใคร7ก็ต้องไป8ไป8ก็ต้องไป9 9ก็ไป10เอามีอีกไอเดียหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากให้คนเขาฉีดเยอะๆแต่ว่าที่ทำทุกวันนี้มันไม่สะดวกเลยทำไม ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ามีได้ยินอีกเรื่องหนึ่งว่ากำลังจะมียารักษาอยู่ แต่ถามว่าเรามีอุปกรณ์เต็มเลย ตอนช่วงโควิดมาใหม่ๆเรามีแค่หน้ากากผ้าอย่างเดียวเองซึ่งเขาก็แขวะว่ามันป้องกันได้แค่ 50% หน้ากากไออนามัยอ่ะที่ใช้แล้วทิ้งอ่ะต่างหากที่ป้องกันได้ 80-90% ถัดมาเรายังมีวัคซีนถัดมาเรายังมียา ช่วงแรกๆการตรวจโควิดก็ขาดแคลนอ๋อเรามี ATK ด้วยอ่ะเอาเข้าไปเรามีเยอะแยะเลยแต่เราไม่ได้ลดความจิตตกลงเลยเรากำลังจะมียาแต่เราก็ยังจะหวาดผวาอยู่ดี เน้นย้ำว่าเรื่องหน้ากากเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องการรวมกลุ่มถึงแม้จะผ่อนคลายกันได้ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนได้ช่วยกันดูแลในภาพรวมด้วยกันเพื่อจะได้ไม่ไปเจอเว็บที่สูงกว่านี้ วันๆทำงานอะไรบ้างไหมก็ยุ่งแต่กับโควิดอย่างเดียวเตือนหย่อนมาตรการกันยาเกิดระลอกใหม่ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นใครรับผิดชอบที่ผ่านมา ก็มาทำนายพวกนี้เสร็จแล้วก็ไม่เคยถึงเลยก็เงียบปากกันไปเฉยๆนะครับก็ถ้าประชาชนหย่อนยาน ลดการแยกตัวผู้ป่วยไม่กักตัวผู้เสี่ยงสูงประชาชนหย่อนยานต่อมาตรการครอบจักรวาลและสวมหน้ากากน้อยกว่า 50% อาจทำให้มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปและอาจเกิดระลอกใหม่ในช่วงเดือนกันยายน คือวันๆก็เล่นแต่กับตัวเลขเรื่องโควิด ประโยคนี้หากพี่น้องประชาชนและทุกท่านได้ช่วยกันฉากทัศน์นี้ก็จะได้กดลงไปได้ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นในกันยายนคือเราจะโต้ขึ้นนี้ไปตลอดเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงใช่ไหมครับถ้ามันเป็น ผลประกอบการของประเทศเนี่ยนะคือสมมติประชาชนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีหุ้นของบริษัทประเทศไทยอยู่แล้วเดี๋ยวประเทศไทยจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงเนี่ยเขาให้เขามาติดตามเรื่องนี้ยังจะดีกว่า <laughs> ว่าเขาจะได้รู้ตัวเขามีอย่างน้อยเขาก็มีผลประโยชน์ร่วมกันว่าเขาจะกินดีอยู่ดีมากขึ้นหรืออะไรแต่นี่มัวแต่มาโต้คลื่นโควิดนะครับก็คือก็มีแต่ว่าช่วงนี้สบายใจนิดนึงเพราะว่าคนขู่น้อยลงช่วงนี้คนขู่จิตตกก็มาขู่กันอีกก็โต้คลื่นกันไปเรื่อย ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้นะครับก็คือแค่ขู่ เสร็จแล้วก็คือจะบีบบังคับเหมือนช่วงก่อนหน้านี้มันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ว่า จะพยายามลากมันให้นานที่สุด จน คือยังมาแถลงกันอยู่ได้เป็นประจำแสดงว่ายังมีคนสนใจอยู่ฉะนั้นตราบใดที่ยังมีคนสนใจเขาก็ยังจะลากมันต่อไปเรื่อยๆ ก็ต้องมาตามดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ